สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับสัพเพเหระออนทัวร์ท่องเที่ยวสไตล์ครอบครัวนะครับกับพวกเราครอบครัวสัพเพเหระนะครับ วันนี้เราก็จะนำท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปกันเลยครับ
ไม่รู้จะไปไหนก็ขับรถออกมาเล่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าที่วัด ศรีมงคล วัดป่า ศรีมงคลรัตนารามใช่ไหม
ครับแล้วสถานที่แรกที่เราจะนำท่านผู้ชมไปนะครับก็คือวัดป่าศรีมงคลรัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดที่ น่ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวมาสักการะนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรนะการตกแต่งที่ สวยแปลกตานะครับนะนะครับ อยู่ไม่ไกลด้วยเนาะนะครับว่างๆก็มาเที่ยวมาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าเนาะเรามาแต่เช้ากันเลย นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็น one day trip นะครับทริปแบบไม่ได้พักค้างคืนนะครับ ก็เลยพากันออกมาแต่เช้าเนาะ ครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ภายในวัดเป็นอย่างไรเนาะ
วัดศรีป่าศรีมงคล อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ว่างๆท่านก็มาเที่ยวมาทำบุญกันได้เนาะ อ้าวถึงแล้วทางเข้าวัด เข้าไปเลยครับ นี่ก็เปิดเรียงครับ โอ้สวยดีนะครับ แล้วเขาจอดรถทางนี้บอกครับ จอดตรงนี้บอก
ค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็มาแต่ไสเนาะ
มาแต่สุรินทร์ครับ ป่า ศรีมงคลเออดีเขาเปิดแล้วนี่ถามป้าเออ เปิดแล้วเปิดแล้ว เข้าไปเที่ยวได้ องค์พระใหญ่ครับ อืม นี่คณะเรานะครับ พาเด็กน้อย ทำไม ถอดรองเท้าเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ
เก้าสิบเก้าค่ะ
อืม
ขอโชคขอลาภขอพรขอ
อ่าได้หวยรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
มีคนถูกถูกหลายบ่ครับเนี่ย
ฮะ
มีคนมาถูกหวยบ่
ถูกค่ะ
มีอยู่เนาะ
สามตู้ก็มี
นี่กำลังเข้าไปแล้วครับโอ้โหวิจิตรการตามากครับ โอ้ เป็นถ้ำเลยนะ เอาแล้วดอกไม้เราไปตรง
นั่นไงตรงที่วางเห็นไหม
ไหนอ๋อห้ามขึ้น
หลังจากที่เราได้ชมความงดงามความวิจิตรการตาของวัดป่าศรีมงคลชัยรัตนาราม ที่จังหวัดศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็น ในยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะอาจจะมีการ พุทธพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ยังคงเชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่จะช่วยรักษาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไปนะครับซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับก็อยู่ที่ใจของพวกเราว่า จะ ช่วยกันสืบสานยังไงให้พระพุทธศาสนาเราได้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
Converse All Star ของ People Converse Team
หลังจากออกจากวัดป่าศรีมงคลชัยแล้วนะครับเราก็จะไปวัดป่าหนองหวายซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนาะนะครับไปกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับใกล้ๆกันเนาะ วัดป่าหนองหวาย เมื่อกี้ไม่มีคนมาโอ้
เห็นไหม
สวยมากเลย
ต้องเลยคือตอนแรกเมื่อกี้ไม่อยากจะจอด
รู้ถ้าไม่มาเนี่ยมีนั่นเลยนั่น เนาะ พระธาตุเกศแก้วครับ เกศแก้วชื่อวัดวัดอะไรนะ
สำหรับวัด
วัดป่าหนองหวาย
ป่าหนองหวายนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือองค์พระมหาเจดีย์พระธาตุเกศแก้วนะครับที่ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับให้เราได้มาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับภายในวัดก็มีความสะอาดร่มรื่นนะครับเหมาะแก่การ
ชุมพร
มาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาทำบุญนะครับ
ไปกันต่อเลยนะครับกับสัพเพเหระออนทัวร์ทริป ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลนี่แหละ ใกล้ๆ แต่ว่ามาที่ใหม่นะครับที่ที่ใหม่ที่เรายังไม่เคยมาเลยเนาะตรงเนี้ย เป็น อำเภอ ปรางกูอุทุมพรนะครับเขตรอยต่อกัน
อันนี้คือ
ปรางกูอุทุมพรห้วยทับทันนะตรงนี้นะครับอะไรเนี่ยโคกจานเนาะโคกจานโคกจาน นะก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับถึงแม้ว่าจะใกล้บ้านเราแต่ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว ใครปลูก ดาบวิชัยไง นี่ครับถนนต้นตาลครับของ ดาบวิชัยครับที่ปลูกต้นไม้เพราะว่าแกเป็นคนบ้าลูก หนู ดูดูโป้ปุ้ย ตอนนี้ก็คงพิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นเกิดมรรคเกิดผลจริงๆ ครับและนี่ก็คือตัวเมืองอำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีณวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สภาพอากาศในวันนี้ก็เป็น ช่วง ปลายฝนต้นหนาวอากาศปลอดโปร่งนะครับ เมฆน้อย อากาศก็ เริ่มจะเย็นๆนิดๆแล้วตอนเช้าก็เริ่มมีหมอก เรากำลังมุ่งหน้า ผ่านอำเภอวารินไปยังอำเภอโขงเจียมนะครับสำหรับทริป พิเศษสัพเพเหระออนทัวร์ในวันนี้นะครับ เราก็จะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเป็นทริปใกล้ๆทริปซ้อมๆก่อนทริปใหญ่ในปลายเดือนนะครับ มนต์ขลังเส้นทางสองสี่ อ่อนอายคนดี หวนคืน คอยทางที่นางรอ ผู้บ่าวอุบล ลนใจอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์ เฮ้ยไฟอะไรวะ ฮะ
ไม่รู้
ไหนไฟแดง
ไม่รู้
มันมีไฟเขียวไหมนี่
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ
ไม่มีไฟเสีย
ไฟเสียบ่
ไป ซ้ายมา อ่ะ ไป
โอ้ย เราต้องทำผจญภัยอย่างเงี้ย
ร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด
โอ้ย
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปในวันนี้นะครับ เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีนั้นเป็นจังหวัดที่ใหญ่เนาะเราก็เลือกโซนทางแถบอำเภอโขงเจียมนะครับ ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารไปก่อนเนาะแล้วเราจะแวะกันที่แก่งสะพือนะครับ เพราะว่าเด็กน้อยยังไม่เคยมาเลยเนาะแล้วเราก็ไม่ได้มาเกือบหลายปีแล้วนะครับ ก็จะแวะกันก่อนเนาะที่แก่งสะพือนะครับ
อืมมาถึงแก่งสะพือแล้วครับ ตอนนี้ก็
และสถานที่ที่เรามาอีกที่หนึ่งนะครับก็คือแก่งสะพือเนาะนะครับแก่งสะพือนั้นก็มีลักษณะทางธรรมชาติที่เป็นแก่งหินนะครับอยู่
มี มองไม่เห็นหินมันหน้าฝน โอ้ดอกบัว
กลาง แม่น้ำมูลนะครับ
ดอกบัวอะไร
แต่ว่าที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเราก็เลยไม่สามารถที่จะเห็น
โอ้ดอกบัวโป้โป้ลงลง
แก่งหินต่างๆได้นะครับ จะต้องมาหน้าแล้งเนาะถึงจะเห็นนะครับ
ลงไปได้เลยนี่ยี่สิบปีสัก ยี่สามสิบปีมั้งโอ้โอ้ไม่ใช่ ประมาณยี่สิบปี
สำหรับภาพจำของใครหลายๆคนนะครับรวมรวมถึงตัวผมเองด้วยเนาะก็คงจะเป็นภาพจำที่เราได้เคยไปสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งมาแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปีก็ อดจะนึกถึงไม่ได้ว่าครั้งที่เรามาครั้งล่าสุดเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับเช่นครั้งนี้เนาะที่แก่งสะพือเนี่ยไม่ได้มาเกือบเกือบยี่สิบปีนะครับตั้งแต่ตอนเอ่อ เป็นวัยรุ่นเนาะนะครับมาที่หนึ่งก็ภาพความทรงจำก็อาจจะ ค่อยๆคืนมาเนาะนะครับว่าเออเราเคยมาตรงนี้ตรงนี้แล้วนะครับแต่บางสถานที่อาจจะเปลี่ยนไปนะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับอย่างเช่นเด็กน้อยนะครับส่วนเรามาแล้วก็มารื้อฟื้นทบทวนดูนะครับดูความเปลี่ยนแปลงของความเป็นไป นะครับ
เซ็นทรัลเราไปโรบินสันสปริงก็ได้
ไปบ่โรบินสันไม่เคยไป
ไม่ได้ไม่เหมือนกันคนละ feel แค่ชื่อก็ไม่เหมือนแล้ว แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะชื่อเหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมูลไปที่อำเภอโขงเจียมแล้วนะครับ ไปพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปกัน เลย
ดึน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 
จู้
ดึนดึนดึน
อันนั้นเขาทำอะไรกัน
ดึน
ทำไม
ไม่ถ่าย
ทำไมเหมือนคนเยอะจัง
แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอำเภอโขงเจียมแล้วนะครับ อีกประมาณสิบ กิโลเมตรนะครับก็จะถึงอำเภอโขงเจียมแล้วพี่โป้คุณปุ้ยยังอยู่ครับตื่นแล้วนะครับ
<laughs> ยังอยู่
โอเค นี่ครับเราก็มาถึง แม่น้ำสองสีแล้วเนาะ ที่ไม่ได้มานานนะยี่สิบกว่าปีนะครับนี่บริเวณวัด วัด นี่วัดอะไรนะครับลูกวัดอะไรนะ นี่วัดอะไรนะ เนี่ย
วัดโขงเจียม
วัดโขงเจียมเนาะเกือบยี่สิบปีแล้วนะ แต่เราเป็นเด็ก เด็กน้อยก็เพิ่งมาครั้งแรก ลมเย็นเลยนะครับวันนี้ แดดมีแดดนะแต่แต่ว่าเย็นนะครับ ประมาณบ่ายโมงนี่แต่อากาศเย็น ที่สิบสี่ตุลา หกหกนะครับวันนี้ โอ้นี่ครับนี่นี่ อันนี้เป็น แม่น้ำ แม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำ แม่น้ำมูล ครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านครัวริมโขงนะครับแม่น้ำสองสี โอ้นี่เป็นที่พักนะนี่ เออ นี่ที่พัก ที่พัก ที่พักเลยหนุ่ม
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ เราก็แวะพักรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านครัวริมโขงอำเภอโขงเจียมก่อนสักครู่นะครับก่อนที่จะเดินทางต่อเนาะ
มาแล้วครับตอนนี้ครับลาบบะคัง นี่โอ้ยแบตจะหมดอีก
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับไปชมภาพวาดโบราณเนาะนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยมาแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ทางเข้าไป ผาแต้มนะครับ จาก เส้นทางเข้าไปอีกห้ากิโลเมตรนะครับ เส้นทาง ครึ้มเลยครับ จ่ายตังตรงไหนเนี่ย
อืม
ตรงนี้บอก
อืม
อ๋อตรงไปค่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจ่ายค่าครับยานครับ
คนละสี่สิบบาท
ผู้ใหญ่คนละสี่สิบเนาะครับค่าเข้านะครับ
ค่าเด็กสี่สิบบาท
อ่าเด็กสี่สิบอ่ะผู้ใหญ่คนละ
โอ้เด็กเด็กยี่สิบ
เด็กยี่สิบ
ผู้ใหญ่สี่สิบ
ผู้ใหญ่สี่สิบแล้วก็รถกี่บาทนะ
รถสามสิบ
รถสามสิบเนาะโอเคครับนี่ นี่ครับถึงแล้วครับ ผาแต้มนะครับลานจอดรถนะครับ ก็ แดดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ร้อนหรอกผมเคยมาอยู่ แต่มาช่วงหน้าร้อนนะนี่หน้าหนาวก็คงจะไม่เท่าไหร่ โอ้แต่ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับแต่ก่อนไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ลานอย่างเดียวอ่ะ
มีแต่ลานอย่างเดียว
ไม่มีศูนย์นักเที่ยวมีหรอก
ใช่ไม่มีใช่
เนาะแต่ก่อนไม่มีอะไรเลยไม่มี
ไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้ก็แล้วเราก็เดินดูผาฝั่งนั้นก็จะเป็นไอตัวที่เห็นแม่น้ำโขง
เนาะๆเลยเดินดูผา ใช่ นี่เขามีศูนย์นักท่องเที่ยวมีอะไรนะ
อ่า ดีเหมือนกันจะได้เข้าห้องน้ำ
ครับมาถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม หลังจากที่เราไม่ได้มา ยี่สิบ ปีนะครับเนี่ยเพิ่งมาอีกครั้งหนึ่ง เราได้พาลูกหลานมา ชม บรรยากาศครับ โอ้ ยี่สิบ ปีนะครับยี่สิบ ปีที่ไม่ได้มาครับ
อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับเนื่องจากมีภาพเขียนของมนุษย์ถ้ำโบราณเนาะนะครับอายุกว่า หลายล้านปีนะครับที่ เขียนภาพเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือว่าเรื่องราวในสมัยโบราณเนาะให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ซึ่งสมัยปัจจุบันนะครับทางอุทยานก็ได้มีการปรับปรุงนะครับสถานที่บริบทต่างๆเนาะสำหรับสำหรับการรับการมาท่องเที่ยวเยี่ยมชมของนักท่องเที่ยวนะครับมีความสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใครเคยมาจะรู้นะ สมัยผมมาแต่ก่อนก็ไม่มีอาคารนี้นะครับ อาคารนักท่องเที่ยว ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแต่ก่อนไม่มี มีแต่ลานโล่งๆนี่ครับทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็น่าพาลูกหลานมา ชมอยู่ครับ เนาะวันหยุด ในห้องน้ำไปทางไหน อ๋อห้องน้ำไปทางนี้แล้วเดินอ้อมทำไม โอ้นี่มีห้องนิทรรศการด้วยครับ โอ้อย่างดีเลย น่าสนใจนะครับน่าพาลูกหลานมาเที่ยวชมนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับจังหวัดอุบลราชธานี เนาะ
เดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับไฮไลท์ที่สำคัญของอุทยานชาติผาแต้มนะครับก็คือภาพวาดโบราณเนาะนะครับแล้วก็จุดชมวิวนะครับที่เป็นที่ถ่ายรูปนะครับสำหรับการที่ใครมาถึงก็ต้องมาถ่ายรูปที่ป้ายหินตรงนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
นี่คือทางเดินเนาะ ค่อนข้างที่จะไกล นะครับนี่เราจะไปชมกันนะครับ ไกล
วันที่เราไปนี่เป็นวันหยุดนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวพอสมควรเลยนะครับ
ระวังหินหล่นนะครับ
ระยะทางเดินโดยรอบประมาณสามกิโลเมตรนะครับแต่ว่าไปยังจุดที่เป็นภาพเขียนนั้นก็ใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับแล้วก็เดินย้อนกลับมาทางเดิมเนาะ
นี่ครับไฮไลท์เลย ไฮไลท์ครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแมงวัน นี่ครับไฮไลท์จุดที่สองครับ นี่น้องพี่ไกด์ด้วย เออไปฟังพี่ไกด์เขาพูดหน่อย ไปไป
สมัยก่อนเนี่ยจะเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเพราะว่ายังไม่มีศาสนา
อืม อืม
การบันทึกภาพเนี่ยก็จะเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในสมัยก่อน
อืม
สภาพแวดล้อม แล้วก็มีมือด้วยนะครับพี่เห็นมือขาวๆตรงนี้ไหมครับ
อืม
มือเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการลงนาม แต่ก่อนไม่มีการลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
อืม
ก็เลยใช้มือนี่ครับ เหมือนกับการพ่นลงไป
อืม
อืมนะครับ เป็นการพ่นมีการแปะนะครับ แต่ว่าภาพมันก็จะยาวถึงตรงนู้นนะครับร้อยแปดสิบกิโล
อ๋อยาวตรงนี้อ๋อโอเคมีไปอีก
ใช่ครับ ตอนนี้ดูดูได้แค่สองจุดนะครับ ก็คือจุดสุดท้ายแล้วตรงนี้
หลังจากได้รับความรู้พอสังเขปจากพี่ไกด์นักเรียนแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับย้อนออกมาเนาะและสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปก็คือวัด สิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับ
อะไรแค่ไง
ไม่เหนื่อยเลยค่ะธรรมชาติมากตอนนี้
เฮ้ ยเนี่ย
เหงื่อไม่ไหลเลย
ฉันเอาภาพได้ที่ภาพได้อ้วกนี่ เออ เหนื่อยจริงหรือไม่จริง
ไม่จริงเลย
ครับท่านผู้ชมครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังเขื่อนสิรินธรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปเที่ยวชมเขื่อนกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังเนาะ ถามเขาก่อนเขาปิดหรือยัง ครับ ปิดกี่โมงครับ อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี่เราเข้าผิดประตูนะครับ เราไปเข้าตรงประตูใหญ่ของเขื่อนนะครับที่จะไปดูสกายวอล์กนะครับโซลาร์เซลล์ลอยน้ำต้องเข้าที่ประตูสามนี้นะครับ นี่นี่นะครับ ถ้ามาจากช่องเม็กก็ก่อนถึงประตูใหญ่ของเขื่อนสิรินธร ถ้าเกิดมาจากสุรินทร์ของเราก็ เลยเลยประตูใหญ่มานะครับก็จะมีทางกลับรถนี่ เป็นโรงไฟฟ้าพลังงาน ทดแทน
อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เพิ่งทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ สกายวอล์คเขื่อนสิรินธรนะครับ เป็นลักษณะของ จุดชมวิวที่พักนะครับโครงการ
โทษครับไอ
สกายวอล์ก
โซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะครับภายในเขื่อนสิรินธรเนาะ
ขอบคุณครับ
นะครับ ก็สร้างได้ไม่กี่ปีนี้เองเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
น้อยลูกลิง ปุ้ยโป๊ะ
เฮ้ย
ปุ้ย
ลิงเพียบเลย
โป๊ะถึงแล้ว ลิงลิงเต็มถนนเลย
ไอ้ ดูมันเกาะลูกแม่มัน
ลิงเต็มถนนเลยไม่หลบด้วย ไม่หลบเลย
เดินทางมาถึงแล้วครับ Skywalk Skywalker
สำหรับเขื่อนสิรินธรนั้นนะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะครับทั้งผลิตไฟฟ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งประมงและก็ป้องกันอุทกภัยนะครับแต่เดิมนั้นชื่อว่าเขื่อนลำโดมน้อยนะครับสร้างปิดกั้นแม่น้ำลำโดมน้อยสาขาของแม่น้ำมูลบริเวณแก่งแสน้อยตำบลนิคมลำโดมน้อยอำเภอสิรินธรนะครับ แล้วก็ เปิดใช้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ
อืม อ่า อ๋อ เขาก็เริ่ม มันก็เริ่มมืดเนาะอ่าไปนะครับมืดมันจะเรืองแสง
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าข้างบนก็ ก็โคมเหมือนกันนะ ไป
ไปเราจะไปทางไหนกันต่อทีนี้
อืม อย่างที่เราเข้าใจอืม แต่ก็โยกเหมือนกันนะ เห็นหรือยัง นี่ ห้าคน เอาละ อืม โอ้ต้องสองรองเท้าก่อนนะครับ นี่โอ้ ยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะจังเลย เออ น่ะ ไม่ซ้อมดู อืมอ้าวโหนี่กระจกใสๆเลย
ยาง
ยางแห้งเนี่ยมันสิลบมันสิแตกได้คนเพื่อนรับน้ำหนักเขาบ่ได้
ครับ ยางแห้งกว่ากล้า
ยางรับน้ำหนักเขาบ่ได้
texture
<laughs>
texture ของการของการเท้าสัมผัสเป็นยังไง
นี่ครับก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ว่าไม่กล้าอยู่ตรงกลางเท่าไหร่โอ้โห อืม โอ้อุ้ยมันลุนลุนเลย
มาเราถ่ายรูปให้มา
ลุนลุนเลยครับ
ไปอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นก็ได้ มันเป็นยังไง
ก็ดีครับไม่มีอะไรครับ สบายสบายเบิร์ดเบิร์ด ว้ายแบตหมดแล้วนะครับ ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทริป
อุบล
โอเคอุบลอุบลเนาะ นี่ครับที่จบที่วัดภูพร้าวเอ้ยวัด
ภูพร้าว
ภูพร้าว เนาะ โอเคโอ้ การเดินทางก็เปรียบเสมือนชีวิตของคนเรา ที่เดินทางตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ก็อยู่ที่เรื่องราวระหว่างทางว่าเราจะใช้ชีวิตให้เป็นไป ในรูปแบบใด นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ ใกล้จะจบแล้วสำหรับทริป One Day Trip ศรีสะเกษอุบลนะครับ แล้วก็ค่อยพบกันใหม่กับสัพเพเหระ ออนทัวร์นะครับ การท่องเที่ยวสไตล์ครอบครัวกับพวกเราเนาะนะครับ แล้วก็จะ ไปที่ไหนต่ออย่างไรก็คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับในทริปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ